สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ เค ทู ที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทย เมื่อวานเนี่ยเราได้เรียนพยัญชนะผอผึ้งกับฝอฝาไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย แต่เอ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย what เออเด็กๆได้ยินเสียงอะไรอีกไหมคะ ใครร้องไห้นะ โอ้โอ้ <gasps> Oh my god The giant พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ค่ะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ มาคุยกันก่อน มาคุยกับครูแจนก่อนค่ะพี่ยักษ์ มาคุยกับครูแจนก่อนนะ พี่ยักษ์เป็นอะไรเนี่ย ฮะ พี่ยักษ์ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ยักษ์เล่าเรื่องของพี่ยักษ์ให้ครูแจนกับน้องๆ เค ทู ฟังนะคะ เผื่อว่าครูแจนกับน้องๆ เค ทู จะช่วยพี่ยักษ์ได้นะคะ แต่เอ๊ะทำไมเสื้อพี่ยักษ์เลอะเทอะแบบนี้เนี่ยอืม นั้นเดี๋ยวเราฟังสิคะว่าพี่ยักษ์เนี่ยเป็นอะไร
คือพี่ไม่รู้ว่าชื่อพี่เขียนยังไงพี่ไม่รู้
อืม
แล้วพี่ก็ไม่ชอบชุดนี้ของพี่เลยมันไม่หล่อ
โอ้ยพี่ยักษ์ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ไม่ต้องเสียใจไป ไม่ต้องร้องไห้เลย เรื่องแค่นี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูแจนกับน้อง เค ทู จะช่วยพี่ยักษ์เองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปัญหาของพี่ยักษ์ก็คือว่าพี่ยักษ์เนี่ยไม่รู้ว่าชื่อของตัวเองเนี่ยเขียนอย่างไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ยักษ์ เดี๋ยวครูแจนจะสอนพี่ยักษ์เขียนเองนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มจากเราจะลากหัวกลมๆของพี่ยักษ์เหมือนกับล้อเกวียนค่ะ ส่วนเส้นนี้ครูแจนตั้งชื่อให้ใหม่ ชื่อว่าเส้นยึกยักอ่า ล้อเกวียน ยึกยัก ล้อเกวียน ยึกยัก และ ไปทางนี้เรียกว่าเส้นยิงปืนค่ะ ล้อเกวียน ยึกยัก ยิงปืน และจรวดขึ้น ล้อเกวียน ยึกยัก ยิงปืน และจรวดขึ้นค่ะ ดูให้ดีนะคะ ล้อเกวียน ยึกยัก ยิงปืน และจรวดขึ้นค่ะ แค่นี้เองค่ะพี่ยักษ์ เดี๋ยวครูแจนขอเวลาให้น้องๆ เค ทู เนี่ยเขาไปฝึกซ้อมเขียนชื่อของพี่ยอยักษ์ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูแจนจะพาพี่ยักษ์ไปเปลี่ยนชุดนะคะ พี่ยักษ์ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวขอให้น้องๆฝึกเขียนยอยักษ์กันก่อนนะคะ น้องๆ เค ทู ขาเดี๋ยวตามครูแจนมาไปฝึกเขียนยอกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยพี่ยักษ์เขียนชื่อพี่ยักษ์นะคะ เขียนตัวยอค่ะ อย่างแรกค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองเลย ครูแจนเขียนชื่อครูแจน เด็กๆก็เขียนชื่อของเด็กๆนะคะ ตามด้วยชั้น เค ทู ค่ะ จากนั้นค่ะเด็กๆค่ะ เราก็จะมาเริ่มเขียนกันนะคะ วันนี้ครูแจนให้ไว้สามตัว ตัวแรกก่อนเลย หัวกลมๆครูแจนเรียกว่าล้อเกวียน แล้วก็ยึกยัก ยิงปืน และจรวดขึ้นค่ะ ปึ้ง เสร็จแล้วค่ะ ยอ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่สองค่ะ ครูแจนให้ยึกยักมาแค่หนึ่งอัน เด็กๆเติมยึกยักเองค่ะ ล้อเกวียนค่ะ ยึกยักหนึ่งยึกยักสอง ยึกยักที่สองเนี่ยมันจะอ้วนกว่านิดนึงนะ แบบนี้เลย ยิงปืนและจรวดขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ครูแจนให้มาแค่ล้อเกวียนเท่านั้น เด็กๆทำเองเลยค่ะ ล้อเกวียน ยึกยักหนึ่ง สอง ยิงปืนและจรวดขึ้นค่ะ แค่นี้เองค่ะ เต็งๆ จากนั้นค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูแจนมีแบบเสื้อของพี่ยักษ์ค่ะ จริงๆตรงนี้เด็กๆสามารถใช้ marker เขียนชื่อพี่ยักษ์ได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เจ้าแบบเสื้อของพี่ยักษ์เนี่ยเล่นอย่างไร เดี๋ยวครูแจนจะพาเด็กๆไปฝึกเล่นและฟังคำสั่งของคุณครูแจนให้ดีๆนะคะ พี่ยักษ์ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแจนจะพาน้องๆไปเปลี่ยนชุดให้พี่ยักษ์กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนชุดให้พี่ยักษ์ได้ทั้งหมดกี่ชุดกันนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวตามครูแจนออกไปหน้าบ้านเลย เราก็ออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ยักษ์เนี่ยไปตามหาชุดกันวิธีการเล่นค่ะเด็กๆค่ะ นี่เลยตามครูแจนมาเลย เอาตรงนี้ก่อนเลยละกัน นี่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 ครูแจนนะคะ เอาตัวของพี่ยักษ์ค่ะ มาเทียบกับกำแพงแบบนี้นะคะได้เสื้อลายใหม่ ชื่อว่าเสื้อลายใหม่ลายบริกลายกำแพงนั่นเองอ่าเมื่อเด็กๆได้เสื้อลายกำแพงแล้วนะคะ คุณครูแจนก็ให้เด็กๆ ให้คุณแม่ช่วยถ่ายรูปกับพี่ยักษ์แล้วก็เสื้อลายกำแพงค่ะ เด็กๆทำลายอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเหมือนครูแจนลายที่สองเดี๋ยวเราก็เดินไปดูรอบๆบ้านของเราค่ะ เอ๊ะไปไหนดีนะ ต้นไม้ละกันเป็นเสื้อลายใบไม้ค่ะเด็กๆปึ๊บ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 จิ้ง เด็กๆก็ถ่ายภาพค่ะเห็นไหมมีสีเขียวตรงนี้มีลายใหม่ลายใบไม้เด็กๆก็ถ่ายภาพเสื้อลายใบไม้ของเด็กๆค่ะและต่อไปค่ะเด็กๆตัวที่สามครูแจนให้ทำทั้งหมดสามตัวนะอะไรดีนะอืม ฟูฟูแล้วกันนี่แน่ <laughs> เราจะมาทำเสื้อลายฟูฟูกันเด็กๆดูอ่าครูแจนก็ถ้าใครมีน้องหมาที่บ้านใช่ไหมคะ <laughs> คุณครูแจนก็ทาบลงไปเลยปึ๋งเสื้อลายขนหมาค่ะเด็กๆแค่นี้เองค่ะเด็กๆค่ะเป็นไงคะง่ายไหมคะแค่นี้ครูแจนว่าพี่ยักษ์ก็ไม่ร้องไห้แล้วล่ะเด็กๆแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพของเด็กๆกับเสื้อลายต่างๆมาให้ครูแจนดูแล้วเดี๋ยวครูแจนจะให้พี่ยักษ์เขาเลือกนะคะว่าเขาชอบชุดไหนที่สุดค่ะ โอ้ my god ร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราได้เปลี่ยนเสื้อให้พี่ยักษ์เรียบร้อยแล้วเมื่อเราเปลี่ยนชุดให้พี่ยักษ์เรียบร้อยแล้วค่ะคำสั่งของคุณครูแจนนะคะก็คือว่าเราจะเดินไปแล้วเราก็จะถ่ายรูปนะคะโดยการที่เราเอาเจ้าพี่ยักษ์เนี่ยไปทาบกับสิ่งของต่างๆแล้วก็เปลี่ยนลายเสื้อให้พี่ยักษ์ใช่ไหมคะคุณครูแจนบอกแล้วนะคะว่าเราจะทำด้วยกันทั้งหมดสามรูปเด็กๆก็ส่งรูปสามรูปของเด็กๆตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้เลย ส่งให้กับคุณครูแจนนะคะทางช่องทางซีซอค่ะจากนั้นนะคะพี่ยักษ์เขากับครูแจนเนี่ยจะรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เย้เย้ขอบคุณเคทูสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายพี่ยักษ์ไม่ร้องไห้แล้วบ๊ายบายพี่ยักษ์รอดูอยู่นะบ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย